โค เช้าแล้วลูก เช้าแล้วไป ไปไหม ยังง่วงอยู่เลยเหรอ <laughs> ฮะ ง่วงอยู่เลยเหรอมาไป มาแล้ว ทำไมขี้เศร้าอย่างนี้ล่ะมา พาโคมาอุดรเนี่ยเราพักกันที่นี่แหละครับบ้านละรีครับเป็นเกสต์เฮาส์ที่อนุญาตให้โคมาพักได้เป็นเคสแรกเลยเราเข้ามาดูกันด้านในครับน่ารักมากที่นี่ เป็นบ้านเก่านะ แล้วก็มาดัดแปลงเป็นเกสต์เฮาส์สวัสดีนะครับ คุณป้าเจ้าของนะใจดีมากเลยอนุญาตให้โคเข้าพักเป็นรายแรกและก็กำลังจะเป็นโปรเจกต์ที่จะเรียกว่าทำให้ที่ตรงนี้เป็น pet friendly ด้วยผมพาโคไปดูบนห้องก่อนนะครับมาดูห้องของเราตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมีล็อบบี้แล้วก็จะมีห้องพักเล็กๆซอยย่อยต่างๆแต่ว่าของเราเนี่ยอยู่ชั้น2เป็นห้องที่มี ขนาดใหญ่หน่อยเพื่อที่จะได้นอนกับโคได้สะดวกสบายนำเลยเขาจำห้องเขาได้ โอ้โหนำเลยนำเลยโอ้นำป๊าป๊าเลยลูกจำห้องได้ปะ จำห้องได้ปะ ห้องนี้ห้องนี้ทางนี้ลูก ทางนี้ลูก แทนแทน อุ้ยเรามาดูซิว่าเราอยู่กันยังไง ห้องกำลังน่ารักเลยล่ะครับผมนะแล้วเราก็มีเตียง2เตียงนะครับมีห้องน้ำในตัวด้วยห้องน้ำเล็กๆห้องกำลังดีนะครับน่ารักน่ารักเลยทีเดียว โค้สำรวจอะไรล่ะ <laughs> นอนกันสบายเลยล่ะครับห้องนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ มีสุนัขอยากพามาเที่ยวอุดร อันนี้เป็นช้อยหนึ่งให้เลือกเพราะว่าอบอุ่นสบาย และก็เจ้าของก็น่ารักมากด้วย อีกอย่างหนึ่งที่โคกับป๊าพาตะลุยมาถึงอุดรแล้วไม่ให้พลาดก็คือร้านนี้เลยครับเป็นร้านที่เป็นสไตล์เวียดนามผสมฝรั่งเศส
ใช่แล้วก็ลาว
แล้วก็ลาวสาม
โอ
ใช่
อย่างผส้มกัน
ใช่ค่ะ
<laughs> พี่งงมาก
มาดามพาเท่
ผาเท่
Like Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother.
อันนี้จานแรกเลยนะครับที่ทุกคนมาแล้วจะต้องสั่งเขาเรียกว่าอะไรนะสาม
ครับ ใช่พี่
สามสหาย
สหาย
ครับ
ค่ะ
ดูเหมือนเป็นคล้ายๆขนมปังฝรั่งเศส
ใช่ค่ะ
ครับ
นี่เป็นครัวซอง
ปาเต้ครัวซอง
อันนี้เหมือนเป็นพวกนานหรือแป้งโรตี
แป้งโรตี
เขาเรียกโรตีติดพันค่ะ
ใช่
เขาเรียกสลัด
หลวงพระบางค่ะ
หลวงพระบาง
สลัดหลวงพระบาง
อันนี้อยากจะมาให้พี่ดุ๊ก
มันอดจะ
โยเกิร์ตดีท็อก
ชิมเลย อ่า
โยเกิร์ตแล้วก็น้ำผึ้งมะนาว
ครับ
มันออกเปรี้ยวนะเปรี้ยวมะนาวหอมมะนาวนะ
อ่า
เพิ่งกินไปแค่คำเดียวเนี่ยของมาอีกเต็มโต๊ะเลยอ่ะ
เออทำไมมันเพิ่มมา <laughs> มันเพิ่มมาเยอะมากอ่ะ
อันนี้เป็นสเต็กที่เป็นสูตรที่คุณป้าคิดเองเขาเรียกสเต็กอะไรนะ
ครับ
แม่โขง
แม่โขงหมูแม่ของหมู
สเต็กแม่โขงไง แล้วมาเครื่องเคียงอันนี้มันเป็นสลัด
แต่เป็นเส้นมะละกอนะคะ
ฮอยอัน สุดยอดเลย
คนทำอยู่อย่างนี้นี่เอง คนทำมาอยู่ใกล้ๆ
เก๋ดีเก๋ดีครับ ผมชอบ มันมากับแป้งแบบ หนุบ
ผมไม่เชื่อหรอกครับ
นั่นไง
ตากล้องเราไม่เชื่ออีกแล้วมา เป็นไง
ตอนนี้ตากล้องเรากำลังกินอยู่นะครับภาพอาจจะสั่นคลอนเล็กน้อย
โอ้ยอร่อยอร่อยนะแนะนำว่า
ครับ
ห้ามพลาด ชื่ออะไรครับ พี่มะม่วงอันนี้โคโค่นะคะพี่มะม่วงตัวผู้ตัวเมียครับ ตัวผู้ เดี๋ยวโอ้ยเจอชายหนุ่มอุ้ยอุ้ยอันนี้ใครล่ะอันนี้ใครล่ะ อันนี้ใครล่ะลูกอุ้ย เข้ามาจีบกันทางด้านหลังเลยอ่ะหืม เขาอยากเล่นเขาอยากเล่น อุ้ย โอ๊ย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 สนุกสนานกันละ ตายแล้วอย่านะอย่านะ โอ้ลูกไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เธอ ฉันต้องอุ้มเธอแทน อยากจะสมัครเป็นลูกเขยฉันน่ะ <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมคนนี้เขา friendly นะ แต่ไม่เอาเนาะ ยังไม่อยากได้หลานเพิ่มเข้าใจป่ะลูก โค้เดี๋ยวก่อนนะฟังป๊าป๊าก่อนนะป๊าป๊ายังไม่เอาลูกเขยเข้าใจเปล่า โคตรเสน่ห์แรงอ่ะทำยังไงดี โคตรเสน่ห์แรงอ่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะครับมีทั้งบึงมีทั้งต้นไม้ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นลานที่เห็นไหมหลายๆคนเนี่ยพาน้องหมามา แต่ก็ตอนนี้เนี่ยนะครับเสน่ห์ของโคโค่นี่ล้นเหลือมากเลยนะ ฮะ ใช่ไหมเราเนี่ยชอบเขามากใช่ไหมก็คงจะต้องหาวิธีที่จะรั้งเสน่ห์ของโค่ไว้แต่ตอนนี้โค่เนี่ยเริ่มโฟกัสไปที่น้องๆที่วิ่งเล่นกันเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราอาจจะได้มีโอกาสได้ทำความรู้จักขออนุญาตนะครับโค่ต้องค่อยๆนะ ชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย ตับหวาน นินจา
ชื่อจ่าฮะ
ใครเป็นเจ้าของแจ็คครับ
ผมครับ
ขออนุญาตนะ เลี้ยงกี่ตัวคุณโอ๊ต
จับแจ็คไว้เลยก็ได้ฮะ
ตอนนี้ก็ประมาณถ้าอยู่ที่บ้านประจำก็4ตัวครับ
4ตัวแล้วเวลาพามาเล่นนี่พามาทีละตัว
มาวันนี้มา5ตัว
มา5ตัวคือใครมั่ง
ก็มีแจ็คนินจา
นินจาของคุณโอ๊ตด้วย โอ้ยแจ็ค
เลี้ยงแบบ
นินจา
ปล่อยเลยอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วมีใครมาอีกวันนี้
ก็มีจิวครับ
จิว
กับดีดา
นั่นคือดีดา
ใช่ครับ
โอ้มีต่างสายพันธุ์กันแล้วเวลาเขาอยู่ด้วยกัน
ก็อยู่ได้ครับ
อยู่ได้เขาทะเลาะกันไหม
ไม่ทะเลาะกัน
ตามหาโค้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
โถ
เห็นในเพจไงคะหนูเพิ่งเลิกงานหนูก็เดินจอดรถที่นู่นหนูเดินเดินเดินอ้อมหา
โอ้ได้ออกกำลังไงได้ออกกำลังมาถ่ายรูปด้วยกัน มาหาลุงมามาหาลุงมาไปกอดโคโค่โอ้โหทิ้งตัวเลยทิ้งตัว อ่ะป๊าป๊ามันเล่นด้วย
พามาตัวเดียว
เอามาตัวเดียวครับ มาตัวเดียวครับเอามาตัวเดียวครับ มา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  มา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  คนนั้นใครเอ่ย คนนี้ตัวผู้ใช่ไหมครับ คนนี้ตัวผู้ ตัวผู้ใจเย็นๆนะครับ สนุกสนาน มีความสุข แล้วก็มีแฟนเยอะเหลือเกินนะเราอ่ะ
ยิ่งแฟนคลับยิ่งเยอะมาก
<laughs> มีทั้งแฟนคลับแล้วก็มีแฟนหนุ่มนะครับตามดอมดมวันนี้ฟินมากครับมาอุดรธานีครั้งนี้เนี่ยนะครับโอ้โหได้ทำสิ่งที่ ผมกับโค้ไม่เคยทำเยอะแยะมากมาย <laughs> ยังไงนะครับเราก็คงจะต้องหาโอกาสพาโค้ไปตะลุยกันต่อโค่กับป๊าพาตะลุยนะครับ ตามกันด้วยนะ ใครติดใจอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ